กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็จากนี้ไปจะเป็นช่วงเวลาของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์นะครับจะมาพูดคุยกันถึงหนังสือเล่มใหม่ซึ่งวันนี้จะเป็นการพิเศษนิดนึงตรงที่เราจะมีการบันทึกเทปสำหรับรายการโทรทัศน์เที่ยวกับธรณ์ด้วยนะครับวันนี้ผมเกษตรชนะเสรีชัยขออนุญาตทำหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงนี้หนังสือเล่มที่ว่านี้ก็คือเป็นผลงานเขียนของดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์วันนี้มีมา3เล่มนะฮะที่เป็นปกใหม่ๆแต่เรื่องหลักๆที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องของ พาลูกเที่ยวคุยกับอาจารย์ธรกันครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ก็กล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องที่ตื่นเช้านะฮะผมยังไม่ตื่นเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยแน่นอนว่า เรามาเช้า
ซึ่งเราไม่เคยตื่นเช้ากันขนาดนี้
ก็กราบสวัสดีกับ คุณผู้ชมรายการเที่ยวกับธรณ์ด้วยนะครับที่ดูทั้งเรื่องของรีรันตอน
ตีห้ารายการโทรทัศน์ของเราออก2เวลาตอนตีห้าและก็ตอนบ่าย 2:30 วันอาทิตย์
ใช่ครับ วันอาทิตย์นะครับก็
ครับ
เข้าใจกันให้ถูกนะฮะบางคนดูแต่รีรันก็สำหรับวันนี้นะครับเราเตรียมอะไรพิเศษพิเศษมาให้คุณ ผู้อ่านที่มากันมากมายนะฮะแต่ไม่มานั่งเลยก็
ครับมันยังเช้าอยู่เขาเดินไปเดินมาก่อน
มากันมากมายนะฮะสำหรับที่มาชมงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติในประจำวันเสาร์
งานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่18ฮะ
sorry โทษทีครับพูดผิดงานมันงานเมษานี่งานตุลาลืมไปนะฮะสำหรับงานตุลาปีนี้เนี่ยเราจัดอะไรพิเศษพิเศษนะครับก็คือผมอยากได้ตังค์ เยอะเป็นพิเศษก็เลย
ปกตินักเขียนคนหนึ่งเขาจะออกหนังสือกันปีหนึ่งก็เล่มหนึ่งปกหนึ่ง แต่คนนี้ออกปีหนึ่ง3เล่ม
ใครบอก
4เล่ม กี่เล่ม ทำไมต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นฮะ
หกเล่มนะฮะก
ขออนุญาตนะฮะ
็ 6เล่มนะฮะแต่ที่เล่มที่จะมาพูดวันนี้นะก็คิดว่าจะน่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับก็คือเรื่องของการพาลูกเที่ยวนะครับซึ่งวันนี้
คิดฮอลิเดย์
Kids Holiday ซึ่งวันนี้เนี่ยเน้นเป็นพิเศษสำหรับการพาไปญี่ปุ่น สำหรับใครๆที่คิดจะไปญี่ปุ่นหรือวางแผนไว้
อ๋อตอนนี้ไม่ต้องอะไรนะ ไม่ต้องขอวีซ่าใช่ไหม
ไม่ต้องขอวีซ่าแต่คงอีกไม่นานหรอกเห็นเขาบอกว่าหนีเข้าประเทศไปแล้ว 6,000 ราย ก็ใครจะไปก็รีบไปนะฮะไม่ต้องจ่ายค่าวีซ่านะฮะเพราะว่าถึงหมื่นรายเมื่อไหร่
เราก็จะปิดทันที
ทางการญี่ปุ่น เจอเป็นหมื่นลายไม่ปิดก็เก่งแล้ว
หนังสือเล่มนี้นะฮะปกติอาจารย์ธรจะเขียนหนังสือท่องเที่ยวถ้าใครเป็นแฟนที่ติดตามอาจารย์ธรคงจะทราบนะครับว่า
แต่ยัง
ท่องเที่ยวสไตล์อาจารย์ธรนั้นจะว่าเหนื่อยก็เหนื่อยจะว่าสบายก็สบาย
แปลว่าอะไร
มันมีครบทุกรูปแบบแต่อย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยเหมือนกับหนังสือท่องเที่ยวอื่นๆก็คือเป็นหนังสือที่อาจารย์ธรลงไปเที่ยวด้วยตัวเองและ
หนังสือท่องเที่ยวไหนที่คนเขียนไม่เที่ยวด้วยตัวเองวะ
อ้าว ก็ปกติเขาก็จะมีการเอาข้อมูลจากเล่มนั้นเล่มนี้มาผสมกันเหมือนอย่างที่อาจารย์ธรทำไม่ใช่เหรอ
อ๋อผมเอามาทุกเล่มเลย
นะฮะก็เป็นเรื่องที่อาจารย์ธรไปเที่ยวมาและที่สำคัญคือ หลายคนไม่เข้าใจเห็นรูปผู้หญิงที่อยู่บนปกคิดว่าเป็นคนเขียนจริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะ
มุกนี้ขายมาหลายหลายครั้งแล้วนะครับถ้าเกิดใครติดตามก็คงจะทราบกันดีแต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเนื่องจากเมื่อคืนเนี่ยเตรียมภาพไว้เยอะมากเนื่องจากผับมันปิด
เดี๋ยวแล้วทำไม ผมไม่เห็นจอเลยอ๋อให้ดูตรงนี้นะฮะ
นี่จออยู่นี่จออยู่นี่นะฮะก็เลยอยากเอาภาพต่างๆมาให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและอยู่ที่นี่เนี่ยได้ชมกันนะครับกล้องเราจะไม่แพนไปทางที่นั่งนะฮะเพราะว่าไม่มีคนนั่งนะฮะยังไงก็ตามเนี่ยเราก็จะเน้นหน้าผมไว้เป็นหลักนะครับแต่ก็นี่เห็นไหมสวย
รถ
พาลูกเที่ยวเราต้องหรู คนอื่นเขาขับโซลูน่าไอ้ขับวีออส
อันนี้มินิอันนี้เป็นรถบ้านอาจารย์เนี่ยฮะ
เราต้อง ไม่มันจอดอยู่แถวนั้น ที่อันนี้ที่เทื
อันนี้ที่ไหนฮะเนี่ย
อกเขาแอลป์ครับปกติมันมีหลายรูปแบบครับอันนี้เป็นแบบเที่ยวเองอันนี้แบบกอดขาช้าง
เดี๋ยวในเที่ยวพาลูกเที่ยวนี่เห็นบอกว่าเที่ยวกันตั้งแต่ยังอยู่ในท้องเลยไม่ใช่เหรอฮะ
รู้สึกตั้งแต่ก่อนท้องอีกตั้งแต่ทำกิฟต์อะนะฮะก็เราก็จะพาลูกเที่ยว ไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งหนังสือเนี่ยเราครอบคลุมทุก อายุอยู่แล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นภาพนี้นะฮะหลายคนถามว่าอาจารย์ไปหาช้างแมมมอสมาจากที่ไหนนี่ช้างแมมมอสนะฮะ รู้จักช้างแมมมอสใช่ไหม
มันสูญพันธุ์ไปตั้งนานแล้ว
อ้าวก็พาลูกเที่ยวเราสามารถพาช้างแมมมอสกลับมานะฮะนี่คือช้างแมมมอสที่
อยู่ที่
อันนี้ที่เบอร์ลินนะฮะที่พิพิธภัณฑ์ที่เบอร์ลิน
ครับ
ถ้าเกิดอยากรู้ว่าไปยังไงก็เชิญอ่านหนังสือนะฮะ รายการเราไม่บอกหมดนะฮะเดี๋ยวขายไม่ออก
อันนี้
น้ำตก คือเราอยากให้คือจริงๆแล้วพูดกันตามตรงให้เป็นการเป็นงานนิดนึงก็คือผมเที่ยวมาตั้งแต่เด็กนะฮะแล้วผมก็เชื่ออยู่เสมอว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นการเสริมความรู้ที่มากกว่าการเรียนนี่อย่างเห็นได้ชัดนะครับหลายคนก็บอกว่าโรงเรียนเนี่ยก็พาไปทัศนศึกษาแล้วผมก็คำนวณตัวเลขให้ดูในหนังสือว่าเวลาโรงเรียนพาไปทัศนศึกษาเนี่ยอาจารย์1คนเด็ก35คน เราพาลูกเที่ยวเนี่ยเรา2คนลูกคนหนึ่งอย่างคุณเมย์หรือ2คนเพราะงั้นอัตราส่วนในการอธิบายเนี่ยมันคนละเรื่องกันเราเน้นได้ตั้งแต่เมืองไทย
ครับ อืม อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติต่างๆของเมืองไทยผมเชื่ออีกเสมอว่า สิ่งที่จะสอนเด็กๆได้ดีที่สุดก็คือโลก
ครับ
ก็คือให้เห็นโลก เสร็จแล้วเราก็ช่วยอธิบายช่วยแนะนำเพราะฉะนั้นเล่มนี้ก็เลยรวบรวมแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ที่คิดว่าเหมาะสมสำหรับเด็กน้อย และคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ทั้งในเมืองไทยจะมีเรื่องเด็กริมเล เด็กบนดอย
อืมอืมอืม
นะฮะแล้วก็ในเมืองนอกซึ่งตอนนี้ก็หลายครอบครัวก็นิยมพา บุตรหลานไปต่างประเทศ
แต่ปัญหาอย่างหนึ่งของการพาเด็กๆไปเที่ยวคือสัมภาระหรือแม้แต่กระทั่ง ความซนของเด็กอย่างเงี้ย
จริงๆปัญหาอื่นใดไม่มีเลยฮะมีอย่างเดียวก็คือเงิน ถ้าเกิดเรามีเงินมันสัมภาระมันกิ๊กก๊อก จ้างลูกหาบ
ทุกครั้งจ้างลูกหาบหรือ
ลูกของรูปหาบเลยเขียน ขนกันแทบอ้วก
ถ้าทุกทีก็ให้เห็นลูกหาบลูกเป็นคนหาบเนี่ยฮะ
นะฮะปกติตอนหลังผมเลิกถือขนของนะฮะลูกมีหน้าที่ถือของให้พ่อแม่นะฮะอย่างภาพนี้เนี่ยก็เป็นน้ำตกเห็นไหมสวย ภาพทุกภาพผมถ่ายเองนะฮะ อันนี้ลูกหนีไปไหนก็ไม่รู้ก็เลยเอาลูกญี่ปุ่นมาแทน
อันนี้อ๋อนี่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ
นี่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นที่โตเกียวนะฮะ Sea Life Park หลายคนบอกว่าโอ้พาลูกไปเที่ยวเมืองนอกอาจจะแพงผมก็ต้องบอกว่าผมค่าตั๋วเนี่ยถ้าเกิดช่วงเดือนญี่ปุ่น มีนาเนี่ย 18,000 ถ้าเกิดแลกไมล์ไปเนี่ยค่าน้ำมันก็ 7,000 นะฮะหรือถ้าเกิดจะไปสายการบินแปลกๆเช่นศรีลังกาแอร์ไลน์หรืออะไรเนี่ยราคาก็จะถูกลงอีกนะครับ
อืม
อย่างไรก็ตามอย่าง Sea Life Park ที่เห็นนกเพนกวินอยู่ในภาพนี้เนี่ย เด็กเข้าฟรี
อ๋อ
ผมให้ลูกผมเดินย่อเข้า
<laughs> ก็เขาจำกัดความสูงใช่ไหม
มันเด็กผมเก่งฮะลูกผมเก่งอายุเยอะถามมานี่มันไม่เคยอายุเกิน8 ขวบเลย แล้วก็พ่อแม่คนละ600 เยน
อืม
ก็180 บาท
อืม ในหนังสือนี่จะบอกวิธี พิธีการเดินทางวิธีอะไรด้วย
มาบอกวิธีย่อตัวฮะ
ไม่ใช่ <laughs> วิธีการเดินทางการ ไปในแต่ละทริปต้องทำยังไงพักที่ไหนอะไรด้วยหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเฉพาะสำหรับลูกอย่างเดียว
อ๋อไม่บอกหมดฮะซื้อทั้งทีต้องบอกให้หมดเลยฮะยังจะขายออกได้ไงฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีโรงแรมมีอะไรต่ออะไรที่แนะนำบางส่วนเพียงแต่ว่าที่เน้นหนักๆก็คือว่าไม่ใช่พาลูกไปช้อปปิ้งซื้อมาร์กเต้าหู้กันอย่างเดียวนะฮะเราก็พยายามจะเน้นพาไปตามแหล่งต่างๆที่ไหนๆก็ไปแล้วรัฐบาลญี่ปุ่นเขาอุตส่าห์เก็บเงินภาษีญี่ปุ่นมาลงทุนทำ เราก็ควรจะไปใช้ซะมันจะได้คุ้ม
อืม
อย่างของมือสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้อย่างชัดเจนก็คืออย่างพิพิธภัณฑ์หรืออะไรต่างๆที่ให้ความรู้กับเด็กในต่างประเทศไม่จำเป็นต้องญี่ปุ่นที่เดียวนะครับที่อื่นก็เหมือนกันก็คือเขาจะต้องถึงสะดวกที่สุดนั่งรถไฟฟ้าโป๊ะถึงเลยของเรามีแต่ถึงห้างเพราะฉะนั้นคำถามว่าทำไมเด็กไทยเดินแต่ห้างก็เพราะว่าจะไปคลองห้าทีหนึ่งนี่มันไม่รู้จะ
อืมอืมอืม
ถ้าเด็กจะไปเองเนี่ยไม่รู้จะไปยังไงแต่ที่
อืม
ญี่ปุ่นอังกฤษหรือที่ใดก็ตามเนี่ยพิพิธภัณฑ์หรืออะไรก็ตามจะอยู่ในที่ที่เด็กเข้าถึงได้ง่ายที่สุดหรือการคมนาคม
อ๋อครับ
สะดวกที่สุดแต่ของเราไม่นะฮะเราต้องไปตามทุ่งนาให้มัน
อืม
เราใจ
ไปต่อ
โอ้นี่อันนี้สวยนะ อันนี้ชอบแน่นอนนะฮะ
อ่า
พอดีสำนักพิมพ์เรายังยากจนอยู่นะฮะคราวหน้าเราจะเป็นจอ80 นิ้วตอนนี้ก็เหล่กันเอาเองแล้วกัน นะฮะยังไงก็ตามนะฮะภาพนี้ผมชอบมากเลย ภาพนี้บรรยายไว้ในหนังสือด้วยบอกว่า
ดู อันนี้ลูกคนเล็กใช่ไหม
ลูกคนเล็กฮะใช่
ยืนหาอะไรอยู่ฮะ
หาไส้เดือนมึง เห็นอยู่ชัดๆภาพนี้พยายามจะทำให้เป็น background แล้วพยายามจะอธิบายบอกว่ามีห้างสรรพสินค้าแห่งไหนในโลกที่มี หน้าเข้าเท่านี้
เท่าธรรมชาติ
ไม่มองดูดิคุณเมนมองดูดิฮะมันเหมือนกับเป็นวิวเหมือนกับจริงๆเหมือนเป็น Photoshop
อือหือ
แต่มันหนังสือผมไม่เคย Photoshop นะฮะเราใช้โปรแกรมที่ดีกว่านั้น จากนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับมันชักชวนหลายคนบอกโอ้ป่ารกป่าเนี่ยใครเห็นป่าอย่างนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าอยากเดินเข้าไปอะไรทำนองอย่างนั้น
อืม อือหืออือหือ
นะฮะก็เลยเอามาให้ดูว่าจริงๆแล้วในธรรมชาติมากมายมหาศาลเนี่ยมันมีโรงเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลกรออยู่เราอยู่แล้วอย่างผมเนี่ยผมมีลูก2 คนนะฮะตอนนี้ก็ขึ้นมัธยมแล้วสอนนิสิตอีกปีละ1,000
ครับ
กว่าคนนะฮะเป้าหมายหลักของเราไม่ใช่สอนให้เด็กรู้จักว่าอะไรเป็นอะไรแต่เราจะเปิดโอกาสให้เด็กมีโอกาสไปเรียนรู้โดยตรงกับโลก
ธรรมชาติอือหืออือหือ
โลกไม่ใช่ธรรมชาติอย่างเดียวโลกคือโลกทั้งโลกมันมีทั้งศิลปะวัฒนธรรมมีอื่นๆอีกมากมายนะฮะถ้าเราไปหมกอยู่ไปเมืองนอกแล้วไปหมกอยู่แต่ในห้างเนี่ยมันก็ไม่ใช่แต่ผมชอบช้อปปิ้งนะฮะหนังสือเล่มนี้ก็มีแนะนำวิธีการทิ้งลูกไว้ที่โรงแรม
อืมอือหืออือหือ อือหือ อย่างที่บอกนะฮะว่า เล่มนี้มันจะเป็นเคล็ดลับในการพาลูกเที่ยวหลายคนอาจจะมีคำถามเวลาพาเด็กๆไปจะต้องเป็นห่วงจะต้องดูแลในนี้จะมีวิธีการบอกสไตล์อาจารย์ธร
ไม่เคย 5 โมงเย็นไง
คืออะไร5 โมงเย็น
5 โมงเย็นเด็กเข้าห้องนอน
จับให้นอนตั้งแต่หัว
ใช่
เย็นเลย
ลูกผมไม่เคยนอนห้องเดียวกับผมเลยนะ
อืม
พ่อแม่ลูกเขาบอกว่าโอ๊ยต้องนอนห้องเดียวกันผมไม่เคยเลย
จับแยกห้องแล้วไง
ลูกต้องนอนห้องถูกสุด
อ๋อนี่เวลาไปต่างประเทศด้วยใช่ไหมอืม
ใช่ ประเทศไทยก็เหมือนกัน
ให้นอนห้องถูกสุดแล้วพ่อแม่
ก็จะได้ดูแลตัวเองพ่อแม่นอนห้องแพงสุด นะฮะยังไงก็ตามเนี่ยกลับมาดูขับรถเที่ยวนะฮะมันทำได้นะฮะขับรถเที่ยวไม่ได้เป็นเรื่องยากเย็นแสนเข็ญอะไรมากมายเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อันนี้ที่
ตอนหลังๆเนี่ยถ้าเกิดผมไปยุโรปเนี่ยผมขับรถเกือบตลอดอาจจะสงสัยว่าเอ้ยมันขับคนละทางนะ ก็ช่างมันเราขับทางเรา ข้อที่สองโอ้อันตรายหรือเปล่าผมรับประกันนะเกิดมาขับรถมาตั้งแต่อายุ15ไม่มีประเทศไหนในโลกเนี่ยอันตรายเท่ากับไอ้
ประเทศนี้ใช่ไหมอืมอืม
ทั้งมอเตอร์ไซค์สวนทั้งทุกอย่างว่าถ้าเกิดขับรอดประเทศนี้ประเทศอื่นขับได้แน่นอนนะข้อ2ข้อที่3คือแพงหรือเปล่า เยอรมันเนี่ยนะ เช่ารถในราคาเดียวกับ โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ที่เช่าที่เชียงใหม่ 2004 เยอรมันให้ผมเนี่ยออดี้ รถ ใช้มา400 กิโล
รถเพิ่งออกจากศูนย์เหรอ
ใช่ใหม่เอี่ยมเลยรถในเยอรมันเนี่ยใหม่เอี่ยมแล้วราคาถูกมากแล้วข้อดีของการไปพ่อแม่แล้วลูกแล้วไปลูกที่พาลูกเที่ยวแบบขับรถเนี่ยก็คือเอาของยัดไว้ในรถได้ทั้งนั้น
อืม อืม แล้วก็ลงไปแต่ตัวเวลาเที่ยวอืม
เว ลาเที่ยวก็ไปแต่ตัวได้หรือแม้กระทั่งเวลาไปจอดรถตามโรงแรมขึ้นไปเที่ยวอะไรพวกนี้โรงแรมในยุโรปเหมือนกันหมดฮะก็คือสวยมากแต่ไม่มีลิฟต์
อืม อืม
มันต้องเดินขึ้นกระไดวนไปเรื่อยๆกว่าจะถึงข้างบนเนี่ยกว่าจะหอบสัมภาระของลูกขึ้นไปหมดเนี่ยมันลำบาก
อืม อืม
โอ้รวย
มีเช่าคอปเตอร์ด้วยเหรอฮะ
เอาเราจับกลุ่มทุกเป้าหมาย เราไม่ได้เขียนว่าแบกเป้พาลูกเที่ยวนะฮะอันนี้เป็นที่นิวซีแลนด์
อืม
ครั้งเดียวในชีวิต เอาเงินพอดีคุณย่ากับคุณยายให้เงินทัดกับทาราไป
เงินมรดก
ไม่ใช่เงินเขาเรียก pocket money ก็เลยจิกมา หลอกเด็กว่าจริงๆให้ไปซื้อขนม เด็กบอกอยากขึ้นหอก็เลยพาขึ้นหอ
อืม
ธรรมดาก็มีอันนี้ที่สถานีรถไฟฟ้าฝรั่งเศส
อืม
คือ เด็กมันต้องฝึกนะฮะอย่างสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยพ่อแม่ไม่ควรจะทำอะไรให้ลูกไปกด
ซื้อตั๋ว
ใช่แล้วก็หลง มันก็ได้ตั๋ว
อืม
นะฮะเพราะว่าจริงๆการพาลูกไป ที่นู่นที่นี่เนี่ยมันได้ฝึกได้อะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายนะฮะมันก็จะได้ไปเด็กเขาจะได้ฝึกหัดอ่านภาษาฝรั่งเศส
อืมจะรู้เรื่องไหม
พ่อยังรู้อยู่คำเดียวเลย สำหรับคุณที่เป็นห่วงเรื่องภาษานะฮะผมบอกได้ตามตรงนะฮะผมเที่ยวยุโรปมาไม่รู้กี่ครั้งออกหนังสือมาเกี่ยวกับยุโรปมาเกือบ40เล่มแล้วเนี่ย ผมพูดไม่เป็นเลย แม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ย ผมก็ยังพูดฝรั่งเศสเป็นอยู่ คำเดียว
คำเดียว
bonjour กับ merci
คำถามก็คือว่า
ใช้ ศัพท์กันด้วย เวลาบางทีคนเอาน้ำมาเสิร์ฟบอก bonjour
คำถามก็คือว่าถ้าอาจารย์บอกว่าเขียนมา40กว่าเล่มแล้วภาษาไม่ค่อยจะได้เนี่ย
ไม่เคยได้ไม่ใช่ไม่ค่อยไม่เคยสน
แล้ว คนทั่วไปเขาจะไปได้ยังไง
ใช้เงินเนี่ย เงินเป็นสื่อกลางเขาเรียกภาษาใบ้ของคนทั้งโลก
อื ม อืม
ชูมาแล้วผมไม่ญี่ปุ่นนี่ผมยังพูดไม่เป็นเลยนะขอโทษผมพูดตามตรง
แต่ญี่ปุ่นเขาก็ไม่ค่อยพูดอังกฤษกันเนี่ย
ผมพูดเป็นแต่ไซโยนาระ กับ ชตโตมาเตะ
แปลว่า
ชตโตมาเตะแปลว่ารอไว้ก่อนเพราะว่าไปกินเหล้าบ่อยกินเบียร์บ่อย
อืม
<laughs> ชตโตมาเตะเซนเซอะไรทำนองนี้เซนเซแปลว่าอาจารย์ส่วนคำว่าขอโทษแปลว่าอะไรผมยังไม่รู้เลย
อ๋อ เอาจริงๆจริงๆสมมุติว่าถ้าจะไปเที่ยวแล้วภาษาไม่ได้เนี่ยบางคนกลัวไง
ไม่ต้องกลัว <laughs> ผมไปมาผมไม่เคยได้ภาษานะภาษาอังกฤษผมก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรมากมายนะฮะไม่ต้องใช้
อืม
ยิ้ม ยิ้มอย่างเดียวยิ้ม จ่ายเงิน ยิ้ม
มีคู่มือ
จ่ายตังค์
มีคู่มือมีอะไรไหม
ฮะ
คู่มือใน
ไม่เคยมีคู่มือนะฮะ มันไม่ยากขนาดนั้นนะคนทั้งโลกสื่อสารกันด้วยมันเงินนะฮะ
อืม
โอ้ช่าง
รูปนี้สวย
อันนี้เป็นจิ๋วจ้ายโกถ้าเกิดสำหรับเด็กๆน้องๆครอบครัวจะพาน้องๆไปหรือวัยรุ่นอยากไปนะฮะผมยืนยันได้ว่าจิ๋วจ้ายโกเป็นหนึ่งในสถานที่ที่สวยที่สุดในโลก อันนี้ยืนยันเพราะว่าไปมาหมดแล้วโครเอเชียที่เขาบอกว่าดีเดินนี่เจอจิ๋วจ้ายโกเนี่ยคนละเรื่อง
อืม
เพียงแต่ว่าปัญหาก็คือคนจีนเยอะ
ครับ
เขาเที่ยวกันเยอะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเวลาในหนังสือจะบอกว่าต้องไปเวลาไหนหรืออะไรแล้วเราจะได้บรรยากาศอย่างจิ๋วจ้ายโกของแท้
จุดเด่นอย่างหนึ่งของหนังสืออาจารย์ธรเวลาไปที่ต่างๆเนี่ยนะฮะเวลาถ่ายรูปออกมามักจะไม่เจอผู้คนอยู่ในนั้นเลย
แล้วทุกวิธีทุกการท่องเที่ยวมีวิธีการที่สำคัญที่สุดก็คือหลีกหนีผู้คนเราอยากไปธรรมชาติมันจะต้องมีเทคนิค
อืม
จิ๋วจ้ายโกผมมา3 หนแล้ว
อ
ผมรู้เทคืนิคนะฮะ
มอืม
ลูกผมพาไป2 หนแล้วเพราะมันไม่ได้แพงขนาดนั้นถูกจะตาย
ประมาณเท่าไหร่
ค่าเครื่องบินแล้วแต่ช่วงนะฮะอย่างฉงชิ่งตอนนี้เนี่ยไม่เท่าไหร่เองแอร์เอเชียแล้วก็ไปจิ๋วจ้ายโกนั่งรถไป
ครับ
ค่าแท็กซี่จากโรงแรมเข้าจิ๋วจ้ายโกแค่8 หยวน40 บาทถูกกว่าจากบ้านผม มาศูนย์ประชุมอีกแล้วก็ค่าเข้าถ้าเกิดไปช่วงเดือนพฤศจิกาอย่างเงี้ยค่าเข้าจาก200 หยวนเหลือ80 หยวน
อืม
ก็400 บาท
อืม
ทั้งวัน
อืม เรื่องจิ๋วใจโกใครที่สนใจอาจารย์ธรก็เขียนเป็นหนังสือออกมาอีกเล่มหนึ่งแล้วด้วยนะฮะอันนี้เจาะเฉพาะเรื่องจิ๋วใจโกโดยเฉพาะ
เฮ้ยปีนี้ขายดีนะจิ๋วจ้ายโกแปลกใจเหมือนกัน
อืม
นี่ปลากระเบน
อืม
อันนี้เป็นที่อควาเรียมที่ญี่ปุ่นนะฮะเขาจะมีตู้ให้เด็กเนี่ยลองสัมผัสสัตว์ต่างๆเขาจะมีวิธีการ เช่นลูบหลังปลากระเบนให้แตะเบาๆเขาจะมีวิธีการ
ให้จับอืม อืมอืมอืม
อันนี้ก็จิ๋วจ้ายโกไม่มีคน
อืม
อันนี้เป็นเยอรมันนะฮะจะสังเกตว่าลูกผมถือกระเป๋าทุกคน โอ้อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะฮะการพาลูกเที่ยวนอกจากการไปพิพิธภัณฑ์หรือสวนสนุกแล้วอีกที่หนึ่งที่ผมแนะนำไว้เลยว่าน่าไปเป็นอย่างมากก็คือ ตลาด ผมไปประเทศไหนเนี่ยผมต้องเข้าตลาดก่อนโดยเฉพาะตลาดสดไม่ใช่ซุปเปอร์นะฮะซุปเปอร์นี่ มันแบบ มันของแห้งอ่ะมันเหมือนกันแต่ตลาดสดของแต่ละที่เนี่ยเหมือนเมืองไทยเนี่ยเราไปจังหวัดไหนอำเภอไหนตอนเช้าๆก็ต้องตื่นไปตลาดก่อนเพราะว่าตลาดมันคือตัวแทนของวัฒนธรรมประจำพื้นที่นั้น
อืม
อย่างไปเมืองนอกเนี่ย กฎประจำคือต้องไปตลาดนี่ตลาดที่ ตลาดปลา
ที่ญี่ปุ่น
ที่ญี่ปุ่น
ครับอืม
นะฮะก็จะเห็นได้ว่าเราจะเจอสัตว์น้ำแปลกๆที่เราสามารถอธิบายให้ผู้คนดูได้ให้ลูกเข้าใจได้ว่านี่ตัวอะไรนั่นตัวอะไร
อืมอืม
มันมีอะไรหลายอย่างอยู่ในตลาด
คือให้เขาเห็นเองใช่ไหมฮะอืม
เราช่วยอธิบายเด็กชอบตลาดนะเด็กชอบปู
อืม อันนี้
อันนี้แบบตกอับใช้เงินหมดแล้ว ก็เลยต้องนอนโรงแรมแคปซูล
แคปซูลครับ
แต่ถ้าเกิดจะไปญี่ปุ่นแล้วพาลูกไปเนี่ยถ้าเกิดลูกยังเล็กอยู่ไม่แนะนำโรงแรมแคปซูลนะฮะเพราะว่าข้อแรกสุดเนี่ยคือโรงแรมแคปซูลออกแบบสำหรับ salaryman ที่เมาเหล้าแล้วรถไฟหมดหรือขี้เกียจกลับบ้านก็คือเข้าโรงแรมแล้วก็ตื่นเช้าก็แต่งตัวออก
อือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดพาลูกเล็กไปเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยแคปซูลโรงแรมเนี่ยโห200กว่าห้อง300ห้องต่อชั้นเนี่ยไม่มีเสียง ไม่มีเสียงเลย
ทำไมมัน
เขาเงียบมากเงียบจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพาลูกเข้าไปในโรงแรมแคปซูลเนี่ยเสียงมันจะดัง
อืม อ๋อ
คือเด็กไทยอ่ะผมก็เข้าใจนะฮะเพราะว่าผมไปกับเพื่อนเสียงมันก็ดังที่ผม
อืม
<laughs> ต้องค่อยๆย่องเข้าไปห้องละ
อืม
3,000
3,000
3,000 เยน
เยน
3,000 เยนฮะห้องละ 3,000 รวมหมดนะฮะมีทั้งอ่างอุ้ยอ่าง30
ประมาณกี่บาทนะฮะ
30หารนะไง 30 ก็ 3,000 เยนก็ประมาณ
อ๋ออืมอืมอืม
เกิน เกือบ900 บาท
อ๋อ
แต่มันมีหมดไงมันมีทั้งอ่างโออนเซ็นอย่างใหญ่หรืออะไรอย่างนี้แล้วก็ดีนะฮะให้บรรยากาศจะได้รู้สึกคุ้นเคยกับตอนตาย
อ๋ออ๋อ อืมอืม
มันจะมีแอร์ด้วยมีทีวีด้วยเห็นไหมทีวีข้างบน
อยู่เป็นบล็อกเล็กๆเนี่ยนะฮะ
ก็เหมือนซองเก็บศพ
มีคนเขาอาศัยอยู่แบบเป็นเดือนเป็นเดือนเลย
ไม่ มีส่วนใหญ่จะเป็น salary man ก็ใส่ชุดธรรมดาเข้าถอดเก็บเข้าล็อกเกอร์หมดพอถึงเวลาก็เดิน เขามีให้หมดนะฮะมีแปรงสีฟันมีทุกอย่างในโลกนี้ไปแต่ตัวจริงๆแล้วก็เงินอีก 3,000 เยนแต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ย
อืม อืม
4,500 แล้วเขาให้แยกกันคือผู้ชายกับผู้หญิงเคย มีคุณพ่อคุณแม่มาถามว่าจะพาไปเที่ยวแล้วใช้โรงแรมแคปซูลได้ไหมผมก็บอกว่าอย่าเลยเพราะว่าชายหญิงแยกกัน
อืมอืม
มันลำบาก
ครับ
โอ้นี่โตเกียว
โตเกียวทาวเวอร์ใช่ไหมฮะ
สวยไหม กว่าจะได้ภาพนี้ต้องรอจังหวะ คือโตเกียวเนี่ยหลายคนอาจจะรู้จักโตเกียวสกายทรีแต่ผมไม่ค่อยเดี๋ยวมีรูปนะฮะ
อืม
สิ่งก่อสร้างที่ใหญ่มาสูงเป็นอันดับ2ของโลกโตเกียวทาวเวอร์เนี่ยสร้างหลังหอไอเฟลพอหอไอเฟลสร้างเสร็จทางโตเกียวเนี่ยก็รู้สึกว่าต้องมีอะไรสักอย่างที่จะเป็นสัญลักษณ์ของญี่ปุ่นยุคใหม่ที่ทำให้ญี่ปุ่นรุ่งเรืองขึ้นมาก็เลย สร้างโตเกียวทาวเวอร์ขึ้นมานะฮะ สูงกว่าหอไอเฟลหน่อยหนึ่งแล้วก็กลายเป็นว่าใครก็ต้องไปโตเกียวก็ต้องไปโตเกียวทาวเวอร์ในยุคนั้น
อืม อืม
มีหนังด้วยชื่อ Always 3 ภาคนะฮะ เราผม
ภาพนี้ถ่ายจาก
ตึกข้างๆ ภาพนี้ชอบนะฮะเป็นปกหนังสือเล่มใหม่หนังสือเล่มใหม่มีหนูดาวกระโดดโลดเต้นอยู่ด้วย จะเห็นได้ว่าโตเกียวจริงๆเนี่ยเป็นนครที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะมีคนอยู่ถ้าเกิดเอาปริมณฑลด้วย37 ล้าน
ประเทศเล็กนิดเดียวเนี่ยนะฮะ
คน126ถ้าเกิดญี่ปุ่น126
อืม
ล้านในโตเกียวเนี่ยเป็นนครที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อืม 37 ล้านคน
37 ล้านรวมปริมณฑลนะที่เข้าออกโตเกียวรอบๆด้านนะฮะมันใหญ่มาก
อืม อัดกันอยู่เนี่ยนะฮะ
เมืองอันดับ2อย่างโอซาก้าเนี่ยมีรวมกันแค่ประมาณ10
อืมอืม เดี๋ยวผมถามก่อนให้มันเกี่ยวกับหนังสือ ญี่ปุ่นสอนอะไรลูกฮะ
ญี่ปุ่นเขาเน้นการพัฒนาศักยภาพของเด็กมากอันนี้แน่นอนเด็กญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับเด็กเมืองอื่นนะฮะตั้งแต่วัยอนุบาลถึงประถมปลายเนี่ยไม่มีที่ไหนในโลกที่มีเด็กดีเท่าญี่ปุ่น ระบบการศึกษาสูงมากเข้าไปเฟลตรงตอนช่วง entrance เพราะว่ามันแข่งขันสูงมากแล้วบางคนเนี่ย
ก็ผิดหวัง
อะไรประมาณนั้นน่ะแต่ถ้าเกิดพูดถึงตั้งแต่อนุบาลจนถึงประถมปลายเนี่ยไม่มีที่ใดสู้ซึ่งไอ้คำว่าไม่มีที่ใดสู้เนี่ยไม่ใช่หมายความว่าโรงเรียนเขาเก่งอย่างเดียวแต่หมายถึงรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยทุ่มเงินเยอะแยะมหาศาลเพื่อที่จะทำนู่นทำนี่ไว้ให้พ่อแม่พาลูกไป เที่ยวหรือไปเรียนรู้พิพิธภัณฑ์ในญี่ปุ่นในโตเกียวอควาเรียมในญี่ปุ่นแห่งเดียวเนี่ยมี100 กว่า100แห่ง
อืมอืมอืม
ทั่วญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็พิพิธภัณฑ์แต่ละแห่งเนี่ยใช้เงินมหาศาลแล้วพิพิธภัณฑ์ของเขาเนี่ยไม่มีของเจ๊งเมืองไทยจะติดว่าเจ๊ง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 แล้วก็เจ๊งของญี่ปุ่นนี่ไม่มีเจ๊งเลย
อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นการไปญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดถามว่าคุ้มไหมลองคิดภาพดูว่า ค่าเครื่องบินหมื่นกว่านะฮะ
ครับ
บางครั้งเราจ่ายค่าเรียนพิเศษลูกตุ้งดิ้งนุ่งดิ้งเนี่ยก็ล่อไปเดือนละหลายพันแล้วเดี๋ยวคุณเมย์ก็รู้
อืม อืม
พอโตมานิดนึงก็ต้องส่งลูกเรียนพิเศษนู่นนี่นั่นเสริมความรู้แต่จริงๆแล้วพอไปญี่ปุ่นเนี่ยพิพิธภัณฑ์บางแห่งใช้เงินเป็นหมื่นล้านในการสร้างเนี่ย เราจ่ายเงิน600 เยนเข้าเนี่ย
อืมแถมเด็กเข้าฟรี
มันคุ้มทั้งนั้น เด็กเข้าฟรีฮะญี่ปุ่นเด็กเข้าฟรีทั้งนั้น
อืม
อังกฤษก็เด็กเข้าฟรีเยอรมันก็เด็กเข้าฟรีเข้าฟรีเกือบทุกที่ในโลกนะฮะสำหรับเด็กเพราะฉะนั้นเราจ่ายเงินเฉพาะพ่อแม่เท่านั้น
อืม
แล้วของแต่ละอย่างเนี่ยบางแห่งมันหาไม่ได้อีกแล้วเนี่ยเขาลงทุนสร้างมา เข้าไปเนี่ยมีแต่ได้กับได้ถ้าเกิดถามว่าความคุ้มค่าเพราะมันมีทุกอย่างที่เราสามารถสอนเด็กได้
อืม ครับ
สารคดีที่ดูไดโนเสาร์อะไรต่างๆเนี่ยมีทั้งนั้นอย่างเงี้ยผมให้ดู Walking with Dinosaur ของ BBC นะฮะสารคดีที่พ่อแม่ควรจะมีติดบ้านไว้ลูกก็ชอบไดโนเสาร์เมืองไทยไปดูก็มีอยู่ที่เดียวดูแล้วดูเล่าจนจำหน้าสยาม ภูเวียงโกซอรัสได้แล้ว
อืม
อะไรประมาณนั้นพอเมืองญี่ปุ่นไปปุ๊บเนี่ยมันก็มีนู่นนี่นั่นมีข้อมูลผมชอบที่เขาอธิบายคือมันไม่ได้มีไว้ให้ดูว่าอะไรคือตัวอะไรใครจะไปนั่งจำชื่อ วิทยาศาสตร์แปลกๆแต่เขาดูให้เด็กมานั่งรู้ว่ากดปุ่มนี้เป็นยังไงไดโนเสาร์ตัวนี้ทำไมขึ้นมาบนบกทำไมกลับไปในทะเลทำไมปากของไดืโนเสาร์อ้าปากยังไงอะไรทำนองอย่างเงี้ยมันมีอะไรต่ออะไรเต็มไปหมด
อืม อ ม อืม อืมอืม
ยิ่งเราไปวันธรรมดาเนี่ย
ครับ
คนยิ่งน้อยเพราะว่าเขาพ่อแม่เขาพาลูกไปวันเสาร์อาทิตย์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องต่างๆเยอะแยะอยู่ในนั้น
อืม